รู้หรือไม่ผักที่เรากินทุกวันอาจช่วยลดความเสี่ยงมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้ กรมการแพทย์ออกมาเปิดเผยเคล็ดลับง่ายๆที่คุณอาจมองข้ามไปนั่นคือการเลือกกินผัก ให้ถูกชนิดแล้วผักอะไรบ้างล่ะที่มีคุณสมบัติพิเศษ ช่วยปกป้องเราจากโรคร้ายนี้ มาดูกันเลยครับ กรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขได้ออกมาแนะนำผัก 5 ชนิด ที่มีประโยชน์ในการลดความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งลำไส้ใหญ่ ซึ่งเป็นหนึ่งในมะเร็งที่พบมากที่สุดในประเทศไทย และเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับต้นๆเลยทีเดียวการป้องกันไว้ก่อน จึงเป็นสิ่งสำคัญมากๆครับ 5 สุดยอดผักพิชิตมะเร็งลำไส้ใหญ่มีอะไรบ้าง บรอกโคลี ผักสีเขียวเข้มที่อุดมไปด้วยสารซัลโฟราเฟน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพสูง ช่วยลดการอักเสบ และปกป้องเซลล์จากความเสียหายที่อาจนำไปสู่การเกิดมะเร็งได้นอกจากนี้ยังมีวิตามินและแร่ธาตุที่จำเป็นต่อร่างกายอีกมากมาย แครอท ผักสีส้มสดใสที่เรารู้จักกันดีว่ามีวิตามินเอสูงแต่รู้หรือไม่ว่าแครอทยังมีสารเบต้าแคโรทีน BETACAROTENE ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระอีกชนิดหนึ่งที่ช่วยป้องกันความเสียหายของเซลล์และยังช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายให้แข็งแรงอีกด้วย มะเขือเทศ ผลไม้สีแดง ใช่แล้วครับ มะเขือเทศเป็นผลไม้ทางพฤกษศาสตร์ที่มีสารไลโคปีน สูงมาก สารนี้เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลัง ซึ่งมีการศึกษาพบว่าสามารถช่วยลดความเสี่ยงของมะเร็งต่อมลูกหมากได้ด้วย และแน่นอนว่ามีส่วนช่วยในการป้องกันมะเร็งลำไส้ใหญ่เช่นกัน กระเทียม เครื่องเทศที่มีกลิ่นฉุนที่เราคุ้นเคยกันดีไม่ได้มีดีแค่ปรุงอาหารให้อร่อยเท่านั้นแต่กระเทียมยังมีสารอะลิซิน ซึ่งเป็นสารที่มีฤทธิ์ต้านจุลชีพ และต้านการอักเสบ ช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดมะเร็งได้หลายชนิด รวมถึงมะเร็งลำไส้ใหญ่ด้วย ผักใบเขียว กลุ่มผักที่รวมถึงผักโขมคะน้าผักกาดขาว และผักอื่นๆ อีกมากมายผักเหล่านี้อุดมไปด้วยวิตามินแร่ธาตุและใยอาหาร ซึ่งใยอาหารนี่เองที่เป็นตัวช่วยสำคัญในการขับถ่ายของเสียออกจากร่างกายลดการสะสมของสารก่อมะเร็งในลำไส้ใหญ่ ทำไมผักเหล่านี้ถึงช่วยป้องกันมะเร็งได้ จริงๆ แล้วกลไกการทำงานของผักแต่ละชนิดมีความซับซ้อน แต่โดยรวมแล้วสารอาหารและสารต้านอนุมูลอิสระที่พบในผักเหล่านี้จะเข้าไปช่วยลดการอักเสบปกป้องเซลล์จากความเสียหาย และเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายให้แข็งแรงขึ้นทำให้ร่างกายสามารถต่อสู้กับเซลล์มะเร็งได้ดีขึ้นมีการศึกษาทั้งในห้องปฏิบัติการและการศึกษาในมนุษย์ที่แสดงให้เห็นถึงแนวโน้มว่าสารในผักเหล่านี้มีบทบาทสำคัญในการลดความเสี่ยงมะเร็ง แต่เดี๋ยวก่อนการกินผักอย่างเดียวอาจไม่เพียงพอที่จะป้องกันมะเร็งได้ 100% นะครับการมีไลฟ์สไตล์ที่ดีการออกกำลังกายสม่ำเสมอการพักผ่อนให้เพียงพอและการหลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยงอื่นๆ เช่นการสูบบุหรี่การดื่มแอลกอฮอล์ในปริมาณมากก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นกัน แล้วเราควรกินผักมากแค่ไหนถึงจะดี โดยทั่วไปแล้วเราควรกินผักและผลไม้อย่างน้อยวันละ 5 ส่วน หรือประมาณ 400 กรัม เพื่อให้ร่างกายได้รับสารอาหารและใยอาหารที่เพียงพอแต่ปริมาณที่เหมาะสมอาจแตกต่างกันไปในแต่ละบุคคล ขึ้นอยู่กับอายุเพศสุขภาพ และกิจกรรมที่ทำในแต่ละวัน คำถามชวนคิด คุณคิดว่าการกินผักดิบดีกว่าผักที่ปรุงสุกหรือไม่ มีบางคนบอกว่าผักดิบมีสารอาหารมากกว่า แต่บางคนก็บอกว่าผักที่ปรุงสุกแล้ว ร่างกายจะดูดซึมสารอาหารได้ดีกว่า คุณมีความคิดเห็นอย่างไร มาร่วมแชร์ความคิดเห็นกันได้เลยครับ แล้วคุณมีเคล็ดลับในการกินผัก ให้ได้เยอะๆในแต่ละวันอย่างไรบ้าง อย่าลืมมาเล่าสู่กันฟังนะครับ